โอ้ยประตูไม่เปิด ตานี้จะรอดไหม ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า อุ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้เสียงอะไร เออ อุ้ย เกือบละเกือบละ เนี่ยวันนี้คือเจอดวงดวงตาบ่อยมากเลยนะ ทางนี้โอ้ยดวงตาอยู่ได้ถูกที่จริงๆ โอเค แล้วก็ไปสับสวิตช์ อยู่ในนั้นหรือเปล่า นี่ไงอยู่นี่ <laughs> อยู่นี่เนี่ยไปมองในนั้นทำไม อยู่นี่เองเฮ้ยไอสองคนนั้นรีบเลยไป ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ เหมือนเคาะมาจากตู้ให้เราไปหามันอ๋อเหมือนเคาะมาจากตู้ใช่ไหม แต่แจ็คเนี่ยมีประวัติที่ค่อนข้างหกไม่ประวัติประวัติอะไรมีประวัติที่ค่อนข้างหดหู่เหมือนกันนะเหมือนเป็นเด็กที่เล่นซ่อนแอบแล้วติดอยู่ในนั้นอ่ะอืม ใช่ไหม เออใช่ไหมหรือว่าเป็นของตัวไฮวะไอไอไอประวัตินี้ของตัวไฮหรือว่าของตัวแจ็ควะ <laughs> ลืมหมดแล้ว ไป โอ้โหบันไดยาว กล่องคือแบบใหญ่ๆ ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ยิ้มสีขาวนะครับ ใช้ยาสีฟันโครเกตแหม ตรงนี้มีลูกโลกด้วย โอเคอันนี้ทางยาว ไปตามไฟไป โอ้โหห้องมืดสองห้องติด เฮ้ย อุ้ย โดนกัด เจ็บเลยฮะโดนกัดเมื่อกี้ <coughs> ห้องมืดอีกแล้วห้องมืดเจอบ่อยเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ย อ่ะผมเอาผมเอาตู้นี้แล้วกัน อย่าอย่าไปแย่งคุณคิว <laughs> รอดไหมน่ะรอดต้องรอดต้องรอดใช่ไหม โอเครอดหมดไป นึกว่าจะแย่งตู้กันซะแล้วประตูไม่เปิดให้เฮ้ย เฮ้ยเซิร์ฟไพรเวทไม่ค่อยดีเนี่ยจริงๆ แจ็คคือของ เอ้า เอ้า โอ้เซิร์ฟเซิร์ฟค่อนข้างดีเลยดีเลย สงสัยจะได้เจอตัวทีโพสแล้วดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โหอันนี้ขนาดหยิบไฟแช็กมาแล้วนะ เอ้าไฟแช็กเอ้า ยังไง เซิร์ฟดีเลยเกิน เกมนี้ผีใจดีนะพี่ ยิ้มให้ทุกตัวเลยอะดูดิเกมค่อนข้างดีเลยเลยฮะเซิร์ฟนี้ เอ้ยเจอกุญแจด้วยแหละไปไป ดูดิ เซิร์ฟ delay อีกแล้วเซิร์ฟ delay ตลอด โอ้โหก็จะดูของได้แต่ละทีไม่ดูแล้ว <laughs> กดไปหลายครั้งมาก แอมบูชบินจนหัวใจล้มเหลวอ๋อประวัติแอมบูชใช่ไหม เฮ้ย เข้าก่อนเลยแล้วกันโคตรแหลกเลยโคตรหน่วงอะต้องรีบเข้า โอ้แล้วช้าซะเหลือเกิน ดูดิโคตรหน่วงกดออกอะเนี่ยกดออกไม่ได้หน่วงมากเซิร์ฟพิการ <laughs> นี่มันเซิร์ฟพิการเปิดไฟไฟมันยังไม่สว่างเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ย กุช อุ้ย <laughs> กุช อยู่ดีก็เจอกุชโอ้ ห้าสิบ หกปิ๊บไปแล้วหกปิ๊บโอเค ไป หาหนังสือ แถวนี้ไม่มีเสียงเลยเอ้ยมีมี เอ้ยมีอยู่ตรงไหนวะ ตรงนู้นปะ นี่ไงหนึ่งเล่ม โหนี่ขนาดคนคนเปิดแล้ว ถ้าเซิร์ฟจะ delay ขนาดนี้นะ นี่ทำไมมันยืนนิ่งอะ อุ้ยโอ้โหไม่ได้ยินเสียงเท้าเฉย อะไรนี่ เฮ้ยหนังสือนี่ไง เจออะไรอีกเล่มหนึ่ง ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเท้ามันอะ นี่ผมไม่ได้ยินเสียงเท้ามัน ตายแหละโอ้โหนี่มัน มันจะขึ้นมาแล้วโอเค เราอยู่ในนี้แหละ อย่าให้มันสำรวจตรงนี้ก็พอ เซิร์ฟเน่า จริงเซิร์ฟเน่าเน่า เสียง Figure ยังไม่ได้ยินเลยเสียงเท้ามันน่ะ โอ้โหโดนแดก เสียงใครได้ยินเสียงเท้ามันไหมไม่ได้ยินสักคนดูทรงก็ไม่ได้ได้ยินสักคนเลย แล้วใครโดนแดกกันน่ะคุณ เอ็ม แอล จี เหรอ ตายเริ่มจะ เรียบร้อยฮะ เอ้ามันไปไหนโอเคมันไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้โหกล่องซะใหญ่เลย ดูดิ คือต้องดูตัวมันแล้วมันมันไม่ได้ยินเสียงเท้าอ่ะอันนี้มัน nightmare mode ของจริง โอเคแอบ กดสิโหกว่าจะเข้าไปได้ <laughs> คือเสียงเท้า Figure ไอก็ไม่ได้ยิน โอเคมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น กล่องอันใหญ่ หกสองหกแปดเก้าโอเค ปลดเลยปลดเลยปลดเลยมันอยู่ตรงนู้น หกสองหกเก้าคือไม่ได้ยินเสียงเท้าฟิกเกอร์โคตรเยี่ยมมันมาแล้ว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  มันมาแล้ว มันมาแล้ว อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรกันขึ้นกับเซิร์ฟ เอ้า เกิดอะไรขึ้นพี่ ขึ้นเลยว่าเนี่ย เซิร์ฟมันคุณภาพ คุณภาพมากอยู่ๆก็ตาย what the fuck ตายหมดเลยปะตายหมดเลยนะ อะไรวะเนี่ยเซิร์ฟเป็นไรอ่ะ เออ งงใจอยู่ๆก็ตาย